อ่ะมาต่อนะครับนะผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอส โอ้โหไอ้ห่าเนี่ย
โอ้เป็นไง
วัยรุ่นตุรกี
อืม
ใส่ใจสุขภาพ
ใช่
นะ
ดื่มน้ำสมุนไพร
โอ้โห
<laughs>
ตรงนี้แม่งใกล้แล้ว นะตำรวจครับ
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
ผสมมีแล้วครับ
ครับผม
อ่ะเอามาที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะ
ครับ
อ่ะเอาใจสายโดดหน่อย
สายโดด
เมื่อกี้ฝูงแรด
อืม
อืม นี่มาเจอฝูงโดด
โดด สายโดด นี่
อย่าเรียกว่าฝูงมันมาแค่สอง
มาแค่สอง มาแค่สอง
มาแค่สองนะ
ครับผม
แต่สองนี่ ขอบอกเลยว่า เทพพระเจ้าสามสูบ
ใช่
MT ศูนย์ เก้า หรือ FZ ศูนย์ เก้า เอ็ม ที คือผลิตไทย
ครับ
นะ
FZ
FZ ผลิตนอก
อืม
นะแล้วบอกให้ราคาประเมินรถนี่ FZ แพงกว่านะ
FZ แพงกว่าเหรอ
แพงกว่า
โอ้โห
นะ อ่ะมา ที่อยู่ข้างหน้าผมสองคันนี้นะฮะ Yamaha MT ศูนย์ เก้า เอ บี เอส ปี สองพันสิบหก สีส้มดำนะสภาพรถคันนี้ถือว่าน้องๆป้ายแดง
ใช่
นะ อุปกรณ์ตกแต่งก็พอมีไม่ว่าจะเป็น crash bar กันล้มการ์ดหม้อน้ำท่อ slip-on ปลายเบสบอล aero
อืม
นะ ยางใช้ได้สีเดิม แล้วสีส้มเนี่ย สีส้มมันหืมฉ่ำ
อืม
นะ ฉ่ำมากนะ
แล้วเป็นเป็นเป็นแบบมุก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 ด้วยนะ
สภาพรถโดยรวมคันนี้ถือว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะ
เอาเกินเก้าสิบอ่ะ
ไม่ล้มไม่ชนอะนะ โอ้โหเนียนๆเลยว่ะ
อืม
ไม่ นะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้า
ขอฟังเสียงหน่อยวะ
มา
โอ้
โอ้โห เทพเจ้าสามสูบจริง
โอ้โห ออกหมดหมด ท่อโล่งๆออกหมดหมด
<laughs>
ท้องหนักๆโอ้โหสุดอ่ะ
บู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  ออกแบบเนี้ย
ขอฟังเสียงคันนี้เลยคันแดง
คันแดงเลย
เออ ก่อนจะฟังรายละเอียดฟังเสียงก่อนเลย
อืม โอ้โหไม่แพ้กันเว้ย
โอ้ ไม่แพ้กัน
ไม่แพ้ไม่แพ้ ไม่แพ้
พอ นะ ส่วนคันนี้
ครับผม
ปี สิบห้าสีแดงนะแดงสด
โอ้โหและแดงสดจริงๆเลย
ช่ำๆนะบางโคนหน้าแดง บางโคนหลังแดง กาดหม้อน้ำก็มี
อืม
นะ ไม่ชนไม่ล้ม ท่อ slip-on นะปลายมิ้ว
ครับ
ยาง ฮีลารี่ นะ เบาะแต่ง undertail แต่งสีแดงเป็นไง
อืม โอ้เนาะ เอาง่ายๆเรียกว่าลงตัว
โอ้โหยางสายฟ้า
ครับ
สีถังช่ำๆ ไม่ชนไม่ล้มแบบนี้ โซ่สเตอร์บังโซ่โอ้โหตรงรุ่นนะ
อืม
นะ ไมค์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ สี่พันแปดร้อย โล
มา พระเจ้าช่วยอะไรมันจะใหม่ขนาดนี้
ปีสิบห้า
อืม
สี่พันแปด ฝังราคาไหม
โอ้โห เอา
ไม่แท้
ไม่แท้ไม่แท้ไม่แท้
คุณดูได้จากจาน
อ่ะ
อา
เนีย่นกิฟ
อ่า ปั๊มบนก็มี
อืม
มือคลัตช์แต่ง ไฟเลี้ยวแต่ง
ครับ
ราคาเอาอย่างนี้นะ ราคาโจรนะ ซื้อง่ายขายคล่องไปไวๆหน่อย
ใช่
นะ ปีสิบหก
สิบหก
ปีสิบหกนะ หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทโอ้ย
ผิดป่ะ
ฮะ
ราคาผิด
ผิดเหรอ
ผิด
เออผมว่า
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท
อ่าหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทเออไม่ต้องนะแหมเดี๋ยวรีบทักกันไวไวเลย
หลอกให้ดีใจ
เออหลอกให้ดีใจแม่
นะปีสิบห้า
ครับผม
สีแดง ไมล์สี่พันแปด หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพันบาท
อ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอ
วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวมาอีกสองคันสวัสดีครับ
ง ใช่